กราบสวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับอยู่ในเมืองพัทยานะครับ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่พัทยานะครับผมอยากจะมาชมบรรยากาศร้านคาเฟ่แบบนี้ หรือว่าตามหาร้านคาเฟ่เก๋ๆแบบนี้ เชิญได้ที่นะครับร้านไอดินกลิ่นน้ำนะครับเป็นการเป็นร้านคาเฟ่สไตล์แบบสวนนะครับ จัดเป็นคาเฟ่ร่องสวนที่เขาให้คอนเซปต์ไว้แบบนี้นะครับ อยู่ในซอยหนองเกตใหญ่นะครับ ถ้าเกิดใครมาไม่ถูกปัก จี พี เอส มาได้เลยนะครับ มาได้หลายทางมาก ไม่ว่าจะเป็นทางสุขุมวิทเลี้ยวตัดเข้ามาทางรถไฟ หรือว่าทางชัยพรวิถีสามารถเข้ามาได้หมดเลยนะครับ ร้าน ไอดินกลิ่นน้ำนี้นะครับ วันนี้ผมมาสัมผัสบรรยากาศในช่วงเช้านะครับผมอากาศดีมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ ก็จะมีลมเย็นๆพัดผ่านมานะครับ เข้ามาในเจอร้านกาแฟร้านคาเฟ่แบบนี้มีแบบหลากหลายสีสันใส่ร่มสไตล์เหนือเข้าไปนะครับ แล้วก็ที่นั่งก็จะเป็นหลากหลายสีสันเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับว่างอยู่บนร่องน้ำนะครับ ผมบรรยากาศแบบ feel มากนะครับ ผมชิลสุดๆนะครับร้านนี้เพิ่งเปิดยังไม่ถึงเดือนนะครับ ผมนี่ขนาดยังไม่ถึงเดือนยังสวยขนาดนี้ ว้าวในระหว่างนี้นะครับผมก็ได้มีการสั่งเครื่องดื่มและก็อาหารมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรายการให้แต่ละอย่างนะครับที่ผมได้ สั่งมาทานแล้วก็สั่งมาชิมในวันนี้นะครับผมผมอีกเป็นอีกหนึ่งคนนึงนะที่ชอบ ตามหาร้านคาเฟ่สวยๆเก๋ๆนะครับเพราะว่ามันทำให้เรามีความรู้สึกที่สบายใจนะครับยิ่งช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเจอบรรยากาศแบบนี้โอ้โหบอกได้เลย สบายใจมากๆ มาคาเฟ่ทั้งทีเราก็ต้องสั่งเครื่องดื่มที่เป็นแปลกๆหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะครับวันนี้ผมสั่งอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะครับ เมนูเริ่มต้นที่พวกเราเข้ามาเลยก็คือส้มตำปูปลาร้านะครับผมที่ร้านคาเฟ่มีส้มตำปูปลาร้าด้วยรสชาติแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เมนูต่อมาเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับอันนี้ก็รสชาติดีไม่เบา มีส้มตำแล้วยายจะขาดน้ำตกคอหมูไปได้แซ่บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมีอีกปลาหมึกผัดไข่เค็มจ้า วิตายแก้วน้ำเสิร์ฟน้ำเปล่าน่ารักอ่ะ เนี่ยแหละครับเป็นบรรยากาศรอบๆของร้านนะครับแล้วก็อาหารเครื่องดื่มที่เราสั่งมาในวันนี้นะครับผม รสชาติถือว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมี จุดให้เราได้ถ่ายรูปหลายจุดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คาเฟ่เพิ่งเปิดยังไม่ถึงเดือนนะผมแอบสอบถามน้องๆเข้ามาน้องเขาบอกก็ยังมีจุดถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาในช่วงเวลากลางวันนะครับผมเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศเป็นแบบนี้เดี๋ยวไว้ครั้งต่อไปมีโอกาสมาผมจะพาเพื่อนๆมาช่วงเวลากลางคืนมาดูกัน นะครับว่าช่วงเวลากลางคืนจะมี สีแสงสวยงามขนาดไหนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลายๆคนจะชอบแนวนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวไปแล้วสวัสดีครับ
Sorry ass D J.